ฮัลโหลไม่ออกมาหรอ กูมาแปดกูมาแปดกูมาแปดอูมามิกูมาแปดกูมาแปดกูมาแปดอูมามิมึงแปดหรอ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 
เพื่อนของผมนั้นชื่อตาหลิว ตาหลิวปิ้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 วตาหลิวนั้นชอบหิวหิว เดินจนเป็นเบาหวิว วิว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  ต่อไปก็คือไอ้แบม ไอ้แบมไม่ได้เป็นทอม ไอ้แบมไม่ได้เป็นทุย ไอ้แบมนั้นชอบแอบถุยอุ้ย แต่ถ้าคามุยคือมึง
มึงนะมึงนะ
ขอน้ำหน่อยแม่
ต่อไปคืออีกอย่า มันชอบทำท่าประหลาด พิลึกพิกลพิการ สมองมันไม่ทำงาน แต่ชอบทำอนาจาร
จริงไหม
ขับจานขับจานขับจานเฮ้ยเฮ้ยจานเฮ้ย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 
ถัดมานั่นคือไอ้ครีมเป็นมีมตลอดเวลาสรรหาแต่คำพูดมา ปัญญาสติไม่ดีเฮ้อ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 
และมาต่อที่อีแพลวชอบแดกแต่แอลกอฮอล์และก็ทำตัวบ้าบอหน้าหม้อจริงๆอี
คนเลว
มาถึงกันที่อีพลอย อีพลอยนั้นชอบแอบคอย แอบคอยคนเราไปต่อ
ยังไงต่อครับเนี่ย
และมาถึงสองคนสุดท้าย
แหม เรียกกูทำไมวะไอ้พลอย
พี่เค้กนั้นกีไม่เล็ก กีนั้นเหมือนกีเหล็ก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 อลูมิเนียม และแม่งก็ชอบเนียนเนียนเนียนไปหาคนอื่น พี่คอนเน่ ตอนนี้ถึงพี่คอนเน่จังเลย ดีครับผมชื่อเนเน่ ชื่อเน่แต่ตาไม่เหล่ชอบแอบไปเล่นบอลเล่บอลเล่บอลเล่เค
กูมาแปดกูมาแปดกูมาแปดกูมามิกูมาแปดกูมาแปดกูมาแปดกูมามิมึงแปดหรอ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  เย็ดแม่
เสี่ยวกีมา